Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do.
สวัสดีค่ะ Hello everyone ค่ะวันนี้นะคะวันก็มาทานร้านอาหาร SHOSHANA Restaurant นะคะ ซึ่งอยู่ area ใกล้ๆข้าวสารนั่นเองนะคะ ฝั่งตรงข้ามปากซอยก็จะเป็นวัดชนะสงครามนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ วันก็จะสั่งอาหารเลยแล้วกันนะคะ ไม่รอช้าเพราะว่าหิวมาก ที่นี่นะคะจะมีอาหารให้เราเลือกเยอะมากนะคะ แล้วก็จะเป็นอาหารสไตล์เลบานอนนะคะ ของประเทศเลบานอนค่ะ แล้วก็จะมีอาหารไทยแซมมาด้วยนะคะ รวมทั้งอาหารฝรั่ง แล้วก็เครื่องดื่มให้เราได้เลือกรับประทานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารไทยค่ะ อาหารไทยวันนี้วันก็จะสั่งอย่างหนึ่งที่วันอยากทานนั่นก็คือแกงมัสมั่นนะคะ และวันก็จะสั่งอีกอย่างหนึ่ง เอ่อ ลิเวอร์ตับนะคะ กับมันบด อันนี้วันชอบมาก และที่นี่นะคะ วันมาทานบ่อยมาก เป็นสิบครั้งได้ค่ะ อาหารเขาอร่อย แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ นี่ พิซซ่าที่นี่อร่อยมาก เดี๋ยววันก็จะสั่งพิซซ่าอีกที่หนึ่งนะคะน้ำที่วันสั่งทานประจำก็คือน้ำมะพร้าวนะคะ วันชอบทานน้ำมะพร้าวนะคะ ถ้าทุกคนได้เห็นหรือติดตามวันก็จะเห็นวันโพสแต่น้ำมะพร้าว เป็นน้ำที่วันชอบทานค่ะ เจอไม่ได้ค่ะ ต้องซื้อทานค่ะ และน้ำมะพร้าวก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะ นี่มาแล้วแกงมัสมั่น ที่นี่นะคะ แกงมัสมั่นเขาทำได้อร่อยมากๆค่ะนี่ค่ะ เป็นเมนู signature สำหรับวันเลยนะคะ มาทีไรต้องสั่งค่ะ ตับไก่ผัดนะคะ กับมันฝรั่งบด แล้วก็จะมี เอ่อ เหมือนสลัดเคียงนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ขนาดไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเลย ก็อร่อยค่ะ เขาหมักมาแล้วนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสแวะมาทานนะคะ ที่นี่อาหารอร่อย แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ยัมมี่ ยัมมี่ วันนี้วรรณก็จะสั่ง สาม เมนูนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือพิซซ่า นี่เลยค่ะ พิซซ่าที่นี่ ขอบอก confirm อร่อยมากๆ เขาทำใหม่ๆเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็วรรณก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ให้มีสุขภาพแข็งแรง สวยๆหล่อๆ เฮงๆ ตลอดไปนะคะ Thank you everyone.